คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดเผยนะครับผมคลิปที่ว่าผมลงไปนะครับผมจากที่นกมาวันแรกดิ้นนะครับผมทำยังไงนะให้นกป่าที่ว่ามันบินเพ่นพ่านมันดิ้นกรงแทบแตกนะครับผมเข้ามากินอาหารในมือนะครับผมเนื่องจากผมได้ลงคลิปช็อตไปหนึ่งคลิปนะครับผม เป็นนกป่าที่ว่าดิ้นกรงแทบแตกนะครับผมแต่สุดท้ายนกยอมใจอ่อนนะครับผมยอมมากินอาหารในมือผมนะอยู่ในกรงแต่ว่าล่อคอออกมากินอาหารในมือผมนะครับผมเนื่องจากนกตัวนี้นะครับผมได้เอามามัน แห่มากนะครับผมมันดิ้นกรงแทบแตกนะครับผมจึงปราบจนอยู่หมัดนะครับผมจนมากินอาหารจนเชื่องจนมากินอาหารในมือนั่นเองนะครับผมและได้มี FC ท่านหนึ่งก็ได้ถามมานะครับผมว่าพี่ทำวิธีไหนใช้วิธีไหนนะนกจึงเชื่องขนาดนี้นะครับผมขอวิธีที่ผมใช้หน่อยได้นะครับผมสวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง Channel นะครับผมวิธีที่ผมได้ใช้ก็มาฟังณต่อจากนี้เลยนะว่าผมได้ก็ลองมาฟังดูนะครับผมว่าผมได้ใช้วิธีไหนไปบ้างผมจะเรียบเรียงให้ฟังในคลิปนี้นะคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นการทำให้นกเชื่องฉบับที่ผมทำไปจนนก จากแห่จากดิ้นใช่ไหมกลับมาแบบ เชื่องเหมือนลูกแมวเชื่องเหมือนลูกหมา ก็ลองมาฟังดูนะครับผม การจากที่ผมได้ทดลองทำจนนกตัวนี้คุ้นนะ สิ่งแรกเลยนะครับผมบอกเลยนะว่าวิธีนี้นะครับผมที่ผมใช้นะเป็นวิธีอดอาหารนะครับผม ผมจะมาอธิบายให้ละเอียดนะครับผมว่าผมทำอย่างไรบ้าง ขั้นแรกเลยนะครับผม จากที่เราให้อาหารนกปกติใช่ไหมเพื่อนๆหยุดก่อนนะอย่าเพิ่งให้นะการที่เราจะทำนกให้มันคุ้นให้มันเชื่องนะครับผม มันมีหลายวิธีนะครับผมแต่ว่าวิธีนี้คือวิธีที่ได้ผลที่สุดนะ แต่ถ้าถามว่าให้มันเชื่องให้มันคุ้นมันมีหลายวิธีแต่ว่ามันจะ ช้ามันจะนานนะครับผมเอาวิธีนี้มาใช้นะเพื่อ ขจัดนะครับผมขจัดความที่มันกลัวมัน ไม่ไว้ใจมันระเวงนะครับผมทำจน วิธีนี้ได้ผลที่สุดนะครับผม มาลองฟังกันนะครับผม วันแรกนะครับผมการที่เราจะทำให้นกหนึ่งตัวนะที่มันอยู่ในป่ามามันเหมันดิ้น ขั้นแรกเลยนะครับผมเราจะต้อง หัวเช้าเลยนะเราจะต้องงดน้ำงดอาหารนะครับผม แล้วก็ เราไม่ให้กินเลยนะเราให้กินได้แค่ เอาจริงๆนะเราให้กินได้แค่ให้มันจิบแค่ 2-3 คำหัวเช้านะครับผม แล้วเราก็ เอาน้ำออกนะครับผมเอาอาหารออกนะครับผมคือเราให้มันอดอาหารเกือบทั้งวันนะครับผมแล้วก็มาตอนค่ำใช่ไหมเกือบค่ำนกเกือบนอนแล้วเราไม้เขากินอีกนิดนะครับผมก็คือใส่น้ำไปให้กินใส่อาหารนี่นับเม็ดนะครับผมนับเม็ดที่ว่านะครับผมเราจะใส่แค่สัก 4-5 เม็ดนะครับผม พอมันจะบวกกับวันที่1วันที่2นะวันที่2นกจะได้กินน้ำแต่ช่วงเช้า กับอาหารที่ไม่ให้กินนะฮด แล้วก็มาให้กินตอน นกเกือบนอนแล้วครับผม พูดง่ายๆก็ตี 4 ตี 5นะครับผมเราไม่ให้กินอีก1รอบนะครับผมก็ให้กินน้ำนะครับผมสูตรนี้นะมันจะเป็นการนกอดน้ำสักหน่อยนะครับผมแต่ว่าเราจะให้กินเช้ากับเย็น แล้วก็อาหารเรานับเม็ดให้กินสัก 4-5 เม็ดนะครับผม วันต่อไปนะ วันต่อไปนะครับผมเราก็วันที่2นะเราก็ให้กินน้ำปกตินะครับผมแล้วก็พอให้กินเสร็จออกนะครับผม แล้วก็มาให้กินตอนเย็นอีกทีนะครับผมแล้วก็อาหารนับเม็ดเหมือนเดิมแค่ 4-5 เม็ดนะครับผม ทีนี้นะครับผมพอวันที่3นะพอเราทำสูตรนี้เข้ามานะวันที่3นกมันจะเหนื่อยมันจะหิวจัดนะครับผมน้ำวันที่3เราให้กินตลอดแล้วนะครับผมเราจะไม่อดแล้วนะแต่อาหารนะครับผมเราจะล่อด้วยกับมือนะครับผมเอามือไม้ ฝึกให้กินฝึกให้กินนะครับผมพยายามประมาณสัก 2-3 วัน 4 วัน นกจะกลับมากินนะครับผมยิ่งถ้าเพื่อนๆได้นกที่เป็นตัวตะกะนะถึงมันเหแค่ไหนนะ ถ้ามันตะกะเดี๋ยวนิสัยความตะกะมันจะกลับมานะครับผมแล้วมันจะทำให้นกตัวนั้นกลับมาคุ้นได้ง่ายนะครับผม เราก็ต้องใช้นะครับผมบางตัวนกมันเห มันดิ้นเยอะใช่ไหมเราก็ต้องใช้ วิชามารกันนะครับผมบอกเลยว่า มีกลยุทธ์มีวิธี ผมทำมาหลายอย่างแล้วนะครับผมอมน้ำพ่นทุกเช้า มือเปลี่ยนเข้าออกแขวนต่ำมันได้ผลทุกอย่างนะครับผมแต่ว่ามันช้านะครับผมแต่วิธีที่บอกไปวันนี้นะครับผมเป็นวิธีที่ทำให้นก ขุนนกเชื่องนกหายดิ้นหายเหนะภาษาใต้ก็เรียกว่าหายเหได้อย่าง เร็วที่สุดนะครับผมจากผลการทดลองที่ผมได้ทดลองไปแล้วนะครับผมแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องดูปริมาณในการให้อดเองนะครับผมเพราะว่าอดมากมันก็ไม่ดีนะมันก็เป็นการทรมานสัตว์นะครับผมเราจะต้อง คิดถึงตรงนี้ด้วยนะครับผมถ้าใครคิดว่ามันโหดไปเราก็พยายามน้ำไม่ต้องนะครับผมน้ำก็คือ โอเพ่นใส่ไปแต่เป็นการจำกัดเมล็ด เม็ดอาหารนะครับผมนับเม็ดให้กิน ผมมันได้กินทีนิดทีนิดนะครับเดี๋ยวมันเหนื่อยสัญชาตญาณนกนะ เดี๋ยวมันก็ต้องลงมากินนะครับผมทำจนลงมากินในมือนะจนนก คุ้นนะครับผม เพื่อนๆลองคิดดูนะครับผมวันนี้ก็ มาสรุปให้ฟังด้วยนะครับผมว่าทุกวิธีมันได้ผลนะแต่วิธีนี้คือได้ผลที่สุดนะครับผมถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆย้อนไปดูคลิปช็อตนะที่ผมป้อนอาหารกับมือนะครับผม เพื่อนๆก็จะได้เห็นเลยว่ามันมาวันแรกมันก็เหนะครับผมเหแบบ สุดๆดิ้นสุดๆนะครับผมปราบจนมาถึงขนาดนี้ คนเรามันก็ต้องมีวิชามารกันบ้างนะครับผม นอกจากที่เราทุ่มเททุกอย่างนะใกล้ชิดให้ความสัมพันธ์ทุกอย่างนกจนเขาไว้ใจนะครับผม ก็มีวิธีนี้นะครับผมอีกหนึ่งวิธีที่เด็ดดวงนะ และก็มีหลายคนนะครับผมที่ได้ถามมาว่าพี่ ผมปราบไม่ไหวแล้วพี่นกเหผมวิชาไม่ถึงนะครับผม เลี้ยงมาหลายตัวเลยนกก็ยังไม่หายเหนะครับผมก็แก้ปัญหาให้มาผมแก้ปัญหาให้ในท้ายคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดกรณีนี้เพื่อนๆเลี้ยงนกใหญ่จนเราปราบไม่ได้ใช่ไหม มีอีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็คือเราไปซื้อลูกป้อนมานะครับผมเราเลี้ยงเองจนโตยังไงก็คุ้นแน่นอนนะครับผมแต่โอกาสรอดมันก็ ไม่เท่านกใหญ่นะครับผมเพราะว่านกเล็กมันต้องกินตลอดนะ กินน้อยเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นไส้ตันนู่นนี่นั่นนะครับผมมันก็ หลากหลายอย่างนะครับผมแต่ถ้าอยากได้คุ้นนะเพื่อนๆไปได้ลูกป้อนนะครับผมชัดเจนที่สุดนะครับผมแต่ถ้าอยากให้เร็วขึ้นมานิด ถ้าอยากเอาไปเล่นเอาไปเข่งก็ไปซื้อหูขาวมาก๊อปเพลงมันจะประหยัดเวลาไปกว่าลูกป้อนเยอะนะครับผม อันนี้ผมก็เอามาฝากนะครับผมคลิปนี้นะเป็นคลิปทำให้นกคุ้นนกเชื่อง เหมือนแมวเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อคลิปตามนี้เลยนะครับผมทำให้นกคุ้นนกเชื่องเหมือนแมวเหมือนที่ FC ขอมานะครับผม เขาได้ไปเห็นคลิปผมนะก็ได้จัดให้ไปแล้วในคลิปนี้นะครับผมและใครมีวิธีที่ทำให้นกคุ้นสามารถพูดคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผม สวัสดีครับ